Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราจะทำผ่านเว็บไซต์เนาะ ชื่อเว็บไซต์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอลโล่ ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะเป็นวิธีใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถทดลองทำได้ด้วยตนเองเลย เพียงแค่ใช้มือถือค่ะ ใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงติดตามกันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเปิดโปรแกรมอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้า Google ค่ะ จากนั้นนะคะ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอลโล่ ดอท คอม คำว่าปั๊มนะคะ สะกดโดยใช้ไม้ตรีค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าปั๊ม Follow ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมี ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดจะต้องเขียนว่า แอทไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทย เท่านั้นค่ะ เพื่อนๆกดคำว่าสมัครใช้งานได้เลยนะคะ ตรงชื่อผู้ใช้กับอีเมล อุ้มจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษและตั้งเหมือนกันค่ะ เพื่อความสะดวกเรียบร้อย ตรงชื่อกับนามสกุลสามารถใส่ภาษาไทยได้ค่ะ อุ้มใส่แค่ชื่อเล่นนะคะ ส่วนรหัสนะคะ ก็ตั้งเองได้เลย ทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งเองใหม่ได้เลยค่ะ ใส่ข้อมูลให้ครบนะคะ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกเลยค่ะ พอสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเริ่มปั้มไลค์เพจ Facebook ฟรีกันเลยค่ะ เริ่มจากประเภทนะคะ เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรี ตรงหัวข้อบริการนะคะ เลือกคำว่าเพิ่มไลค์ติดตามเพจต่างชาติฟรีค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ก็ให้นำลิงก์แฟนเพจ Facebook มาใส่ค่ะ ขั้นตอนก็คือไปเปิด Facebook ของเราขึ้นมา เพื่อนๆก็เข้ามาที่หน้าแฟนเพจตัวเองเลยนะคะ จากนั้นกดจุดสามจุดขวามือค่ะ แล้วก็กดคำว่า Copy Link ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางในช่องลิงก์แบบนี้เลย ตรงจำนวนนะคะ ก็ใส่ขั้นต่ำที่เขากำหนดมาค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดส่งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ กลับมาที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เรา refresh หน้าจอรอยอดขึ้นได้เลย ยอดเริ่มของอุ้มนะคะ มีที่ หกพัน ไลค์ค่ะ เราก็ refresh หน้าจอรอเลยค่ะทุกคน refresh หน้าจอรอไม่นานนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่ายอดไลค์ขยับไปอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไลค์แล้วค่ะ จากเดิมมี หกพัน ไลค์นะคะ สรุปแล้วยอดไลค์ทยอยขึ้นจริงด้วยค่ะ หากใครสนใจอยากเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook ฟรีๆแบบนี้ ก็สามารถทำตามอุ้มได้เลยที่เว็บไซต์ ปั๊มฟอลโล่ ดอท คอม ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั้มไลค์แฟนเพจ Facebook แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็หากใครนะคะที่สนใจอยากทดลองใช้ฟรีแบบนี้บ้างเนี่ย ก็สามารถเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ปั๊มฟอลโล่ ดอท คอม ได้เลยค่ะ คำว่าปั๊มสะกดโดยใช้ไม้ตีนะคะ แล้วร้านนี้นะคะก็ยังมี ไลน์ แอดด้วยค่ะ เผื่อใครนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะปรึกษาแอดมินนะคะ ก็สามารถทักไปหาได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดให้ดูตรงนี้เหมือนกันนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้าน Follow for Shop ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อนๆสามารถแอดไปได้เลยนะคะ เขามีแอดมินเยอะ แล้วก็ support ตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ